น่ารักจัง ต่ายทิม พา น้องพิพิม ทานอาหารด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา แม้ว่าจะเลิกล่ากันไปแล้วแต่ก็ยังคงทำหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ได้ดีเหมือนเดิมสำหรับต่ายชุติมา และทิมพิธา ซึ่งที่ผ่านมาเรามักจะได้เห็นหมดเป็นความน่ารักของสามคนพ่อแม่ลูกอยู่เป็นประจำ และก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันดีว่าต่าย ชุติมาและทิมพิธาได้มีโอกาสไปทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนพ่อแม่ลูกอีกครั้งล่าสุด ไอ จี แอท ปิตา ดอท พิปิม ดอท ไลน์ เจริญรัตน์แฟน ได้ออกมาเผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่นระบุข้อความว่า Love you guys and we will always be by your side.